ถึงแม้ว่าแรก ๆ เราจะรู้สึกว่าหมดกำลังใจหดหู่ว่าเราไม่มีรายได้เลยนะ เราต้องปิดสนามบินเราจะทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนหลังมาเนี่ยเราก็กระตือรือร้นที่จะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างกันนะคะ ร่วมมือกับทางจังหวัด รู้สึกหดหู่มากที่สุดก็คือการเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ จากการที่ท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยไม่เคยปิดไฟและไม่เคยหลับไหลนะคะ คล้ายๆเหมือนจังหวัดภูเก็ตไม่เคยหลับไหลเนี่ยก็จะต้องมีการปิดท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ ก็ต้องดับไฟการความรู้สึกต่างๆของพี่เนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่น่าหดหู่มากนะคะ แต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันนะคะ ทางเราเนี่ยทางท่าอากาศยานภูเก็ตพนักงานก็ได้ช่วยเหลือกันต่างๆนานานะคะ แล้วก็จังหวัดภูเก็ตก็ได้มาช่วยเหลือ เราก็มาคิดกันว่าการเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยเราจะทำอย่างไร เราก็เกิดโครงการของ Phuket Sandbox ขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Phuket Sandbox เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะ จากการที่เราไม่มีรายได้ จากการที่เราปิดท่าเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีรายได้ ในการที่เราจะเปิด Phuket Sandbox นะคะ ก็คืออาศัยความร่วมมือของจังหวัดนะคะ เราก็เปิด Phuket Sandbox ขึ้นมาประสบความสำเร็จนะคะ ผู้โดยสารก็เข้ามาใช้บริการมากขึ้น รายละเอียดของการเปิด Phuket Sandbox เราก็เตรียมการต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็ร่วมกับด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ แล้วก็ติดต่อโรคที่ 11 นครศรีธรรมราชสายการบิน และก็จังหวัดภูเก็ตนะคะ ในท่าภูเก็ตเราก็ได้เตรียมการต่างๆนะคะจัดเจ้าหน้าที่พนักงานอำนวยความสะดวก จัดสถานที่ในการตรวจต่างๆนะคะ แล้วก็มีการจัดชั้น 1 ชั้นล่างเนี่ยเป็นการตรวจของ swab นะคะในการตรวจโควิด -19 จังหวัดภูเก็ตก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมานะคะ จากที่เราไม่เคยมีรายได้นะคะ เราก็กลับที่จะมีรายได้ขึ้นมาด้วยมาตรการของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพราะว่า Phuket Sandbox เป็นการนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งภูเก็ตเราก็มีความภาคภูมิใจมากเลยในการทำตัวนี้ถึงแม้ว่าแรก ๆ เราจะรู้สึกว่าหมดกำลังใจหดหู่ว่าเราไม่มีรายได้เลยนะ เราต้องปิดสนามบินเราจะทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนหลังมาเนี่ยเราก็กระตือรือร้นที่จะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างกันนะคะ ร่วมมือกับทางจังหวัด Phuket Sandbox ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกมาได้ดีนะคะ